คลิป <laughs>
เฮ้ย
เสร็จ
พี่ตา ต่อไปนี้จะไม่ใช่พี่ตาซองควงนะคะทุกคนจะเป็นพี่ตา lightsaber
เหตุการณ์ที่ทำให้มาเล่นด้วยกันเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมลงคลิปรีวิวแคนสลายปี 2024 ไปนะครับอยู่ๆเนี่ยตอนท้ายเนี่ยผมก็เล่นมาเจอเขาเนี่ยแหละครับและด้วยความที่พี่ชายเขาเนี่ยเขาบอกว่าฝากยิงน้องสาวเขาหน่อยนะครับก็ฝากช่อง TikTok ฝากไปกดติดตามฝากไปดูไลฟ์ด้วยนะครับก็นะครับคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง taplaygame กันด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเหตุการณ์นี้เราจะเจอเราจะได้เห็นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวรับชมลาฟาเกมสักครู่แล้ว เจอสาวซะงั้นนะ คอนเทนต์เลยละกัน <laughs> ต่อจากคลิปแค่สลายฮะ เดี๋ยวเราจะมาหา พูดยังไงดี สตรีมเมอร์สาวคนนี้กันนะ ไหนดูซิอยู่ไหนเอ่ย ผมเคยเห็นเขาอยู่นะครับ แต่ว่า ตอนนั้นที่ผมเห็นเขาไม่ได้เล่นตัวเนี้ย ใช่ป่ะหรือยังไงไม่รู้นะ ผมก็เลยไม่รู้ไงคลิปที่แล้วอ่ะ ตอนนั้นผมเห็นเล่นเนี่ยตัวสองเงินที่ผมอ่ะ ลาดกูชอบเลื้อนเนี่ยนะ โหเสียดายห้องนี้ไม่ได้เปิดโลกเปิดโลกวาดเย็บเลยแต่ คนไหนวะ <laughs> ผม ไม่เห็นตัวละครเขาอ่ะ ต้องเหล่าทักทาย <laughs> นี่โดนเหล่ามาเยอะแล้วขอไล่เหล่าคนบ้างโดนล่าเนี่ยโดนล่าเหล่ามาเยอะแล้วนะ เฮ้ยใครสะกิดตูด ไม่อนุญาตให้สะกิดเอ้าโดนใส่ก้า ตัวกระพริบตัวกระพริบ เฮดช็อต อยู่โน คนไหน คนไหนตัวละครไหนก็ไม่รู้โดนเหล่าเองแน่เลยดูทรงมัน เอ้า ไม่เอาเหรอ ดูดิ เรียบร้อยอะปิงอะ อย่าเหลา ไม่อนุญาต <laughs> คนเมื่อกี้ป่ะเนี่ยที่ยิง เนี่ย
พี่ตา
โหตัวสุดท้ายเขากะจะเหล่าเลยว่ะ
<laughs> คือแบบเขาควงมีดเลยอะเมื่อกี้
อย่างนี้ต้องเล่นตัวไอดอลนะฮะในการ ที่จะเหลาได้ง่ายขึ้น <laughs> โอ้โห นะ <laughs> ชงซาเละเลยผมไม่เท่าไหร่แล้วคนอื่นที่เข้ามาที่หลังเนี่ยโอ้โหบอกเลยจัดหนักจัดเต็ม <laughs> มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะแฟเฮ้ย what นะ เซเบอร์ ของปลอม อะไรอ่ะ เฮ้ยผมว่าผมเหลาโดนนะ โอ้โห ข้องใจเลยว่ะข้องใจเลย ของปลอมชัดๆของปลอมของปลอม ปลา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 ลอม จะลิ้นรัวทำไม เฮ้ยเนี่ย เซเบอร์ปลอมปะวะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ของปลอม ผมฟันไม่โดนหรอกคนดู ผมฟันไม่โดนแหละผมว่าผมฟันไม่โดนแหละมัน ผมเสียวหลุดนะไม่ใช่อะไรที่ผมพูดอย่างเงี้ย เด้งเหลืองปุ๊บเรียบร้อยเล่นน้อยคอยนานผมบอกเลย ไม่รู้อะอย่างน้อยต้องได้เหล่าหัวห้องก่อนมันเนี่ย ได้เหล่าหัวห้องแล้ว <laughs> แต่ดีอย่างนะเล่นด่านเล่นล็อกเนี่ย มันปีนได้ โอ้ย HP ไหลเป็นน้ำเลยเมื่อกี้ โดนแล้ว
เหลาให้ดูหน่อยครับ
เรียบร้อยฮะ โดนแล้วโดนแล้ว นี่
อือหือ
<laughs> เอาคืนซะงั้นอะไรเนี่ยเราอะไรเนี่ยไม่ได้จะเอาคืนนะไม่รู้นะ เดินมาก็เจอ โหเล่นกันตั้ง เกมหนึ่งนี่คือแบบ ยังไม่เจอหน้ากันเลย ตัวพลิกตัวพลิกเล่นจนจบเกมครับ ก็นั่นแหละฮะยิงแค่ตัวสองตัว เล่นกันตั้งนานครับไม่เจอเลยฮะ ดูดิ คือเล่นกันตั้งนานครับ จนจบเกมครับ ไม่เจอหัวห้องเลยอะ คือแบบก็อย่างที่คุณดูเห็นอะ ยิงได้ตัว นะฮะแล้วผมก็ตายตัวอะไรเงี้ยก็นั่นเลย ไม่เจอหัวห้องเลยว่ะ <laughs> อะไรอ่ะ เกินวีเบอร์ดิ้งฮอด้วย เบอร์ดิ้งฮอด้วยไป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 อุ้ยกดเร็วด้วยเนี่ย รวดเร็วทันใจได้ดังใจจริงๆไปเลย จริงๆอะผมอยาก เล่นกับสตรีมเมอร์ชายบ้างนะ แต่ได้เจอสตรีมเมอร์หญิงบ่อยเลยช่วงนี้
โอ๊ะ มัวแต่มองคอมเมนต์นะโดนซามูไรเลยเอ้ยไม่ใช่เจได
เพราะว่าที่ผมเห็นในสตรีมเมอร์หญิงนี่มาไลฟ์เยอะนะ จริงๆ อ๋ออยู่นี่นี่เองขอปืนหน่อยนะ
ใช่ค่ะพี่ตามาเล่นด้วยโอ๊ะ
โอ้ยโอ้ยไม่อนุญาตให้ยิงตูด นะครับ โอ้โห โดนซอมบี้ก่อนเอ้ยโดนที7ก่อน ขอนะครับ ขอนะครับ อุ้ยตกใจนึกว่าโดนโอ้
ขอยิ
ว้ายโดนตายอีก
งพี่ตาหน่อยขอยิงพี่ตาหน่อยเฮ้ยขอยิงพี่ตาหน่อย
เขามาข้างๆผมเลยเมื่อกี้ ว้ายโดนซอมบี้ นี่หนึ่งนัด แน่อีกหนึ่งนัดแน่ผมโดนอีกหนึ่งนัด <laughs> อะไรวะเดี๋ยวนะพี่ตาค่ะคุณต้มขมรอเล่นด้วยตอนเลิกงานครับ <laughs> เอาเหรอผมไม่ได้ดูไลฟ์
ฝากบอกคุณตาหน่อยนะครับว่าคุณต้มขมรอเล่นด้วยตอนเลิกงานครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพิมพ์ให้
ผมไม่รู้ คุณต้มขม นะฮะ คุณต้มขมโอเค <laughs> ได้เลย <laughs> อะไรอ่ะคุณต้มขมไม่ได้นะแบบเนี้ย ฝากบอกอย่างนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ โอ้โอ้ เดี๋ยว โอ้โห โอ้โหใจเย็นทุกคนโอ้โหเยอะว่ะ โอ้โหหลังเข้า โอ้ย โดนนะหลังเข้าฮะหลังเข้า โอ้อะไรวะ เขาเล่นกันดีจังฝั่งนู้นเขาอะไรอะ เขาเรียกเขาคอร์สกันดี คอร์สกันดีมากเลย คือแบบ ลงไปปุ๊บยิงได้ตัวโอ้ยตัวนี้มาซ้อนทันทีอะไปเขา กดดีมากนะแบบ ทีมผมอะใครกดคนหนึ่งอะคนต่อไปคือเขากดเลยอะ กดดีจังเลย <laughs> กดดีจังเลย
ร้องเพราะนะเว้ยคนนั้นเหรอ
ว้าลุงเอ้ยลุงว่าสั่น <laughs> พี่ตา
กดดีจังเลย เขากดดีมากเลยคือแบบว่าฝั่งผมกดปุ๊บ เขากดทันทีเลยโอ้ย เอาหัวเลย เข้าหัวเลยกรอบเลยเฮ้ย มาทำคลิป <laughs>
ว้า
ที่ตัด
ว่าเดี๋ยวโดนก็ด่าจนได้แหละจริง <laughs> โดนก็ด่าจนได้แหละยิงบ้างยิงบ้างนะยิงบ้างนะ เสร็จ
ได้
พี่ตา
<laughs> โดนเขาด่าแน่เลยอ่ะ ขอโทษนะครับถ้าเข้ามาดูคลิป <laughs> ไม่ต้องห่วงครับผมก็เหล่ามันทุกคนเลย <laughs> อย่า
เฮ้ยเฮ้ยตาถือแล้วเซเบอร์
เย้ ในที่สุดพี่ตาโดนหนูยิงไปเยอะมาก
แบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะเอ้ย มานี่มาอ้าว เดี๋ยวก็จะย้อนกลับมา กำลังตั้งเป้านะฮะรอเลยฮะ นี่ไง นี่ไง
ไม่ใช่ ต่อไปนี้จะไม่ใช่พี่ตาซองควงนะคะทุกคน จะเป็นพี่ตา lightsaber พี่ตาเจได
ใช่จ้ะ
ขออนุญาตเล่นเกียร์นะ <laughs> เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้หัวแตกโอ้โคตรคมเอาว่ะ
เอ้ย
คมกิฟนะฮะเข้าหัวนี่เนี่ย
หนูจะตุยแล้ว <laughs>
ไม่ได้ไม่ได้นะครับ <laughs> เฮ้ยเอ้ยเอ้ย แป๊บนึง นี่ไง นี่ไง โอ้ย
ที่โดนตะเซเบอร์แบบกลับหลังอ่ะ
โอ้ย
ไซก้า ยิงไม่ล่วงนะเมื่อกี้ผมล่วงแทนครับ เอ้า เขาเข้าเอาเขาโดนส่วนผมเหรอ
ไม่ไหวอ่ะ เป็นอลิกับพี่ตาไม่ไหวอ่ะ
โอ้
พี่ตา <laughs>
นะ ผมไม่ได้จะเหลาแค่เขาคนเดียวนะครับ ตอนนี้เราต้องเหลา พี่ชายเขานะฮะ ไม่รู้พี่ชายหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ผมมาเล่นคลิปที่แล้วเขาบอกว่าอะไรนะ ฝาก เล่นกับแบบนึงขอโทษนะ หาก่อน <laughs> หาก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ตัดกำลังไปก่อนนะเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ไงเอ้าหายไปแล้ว โอ้จะเหลาคนนั้นซะหน่อย ที่ชื่ออะไรนะลาดกูชอบเรียนเนี่ย เหลาน้องสาวอย่างเดียวไม่ได้ต้องเหลา พี่เขาด้วยเนี่ย
เขามาเหล่าหนูกันเต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย เอาอะไรมา นี่นะ โอ้โห27
น้อยหลาย
ยิงพี่ตาไม่เคยตาย
นี่ โอ้ยอะไรมาเนี่ย ไป เสร็จ เสร็จ นั่นแหละ
เอ้ย
พอเราตะ
ตายเพราะพี่ตาตายเพราะพี่ตา13ตัวแล้วคิดดูว่าตายตอนเนี้ย16
ตายหมด ไอ้
เฮ้ยเนี่ยโอ้อดเลยเพื่อนยิงแม่นอีกอุ้ย ไม่ <laughs> เป็นไรหรอก ดีแล้ว เฮ้ย โอ้ เพื่อนเราก็แม่นแม่นแม่นจังวะเพื่อนคนแม่นเลย เพื่อนแม่นจังอ่ะ นั่นโดนเลยเนี่ย ไม่สน ไม่สน ไม่สนเรียบร้อย ไม่ได้ครับ น้องคุณโดนแล้วคุณต้องโดนด้วยครับ <laughs> แต่จะเหล่าเขาเหล่ายากกว่าเขาพิ้วเหลือเกิน คนในบ้านเขาก็ <coughs> เกิดกันดีจัง เฮ้ยหลบ รู้ไหมโอ้ คิดอีกแล้วแยกคู่อีกแล้วหัวผมอีกแล้ว เฮ้ยกูหลุดปะเนี่ย ก็ไม่หลุดนี่หว่า <laughs> เว้ย อ่ะก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเล่นมากเกินไปนะครับเดี๋ยวหัวห้องก็จะยกนิ้วกลางใส่เอานะครับไม่คุ้มไม่คุ้มแน่ผมโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm